สวัสดีครับ อู่ไพเลิศการช่าง วันนี้จะมารีวิวรถเกี่ยวข้าว 6 แถวตู้แอร์นะครับ ISEKI Japan 695 เป็นเครื่องดีเซล 4 สูบเทอร์โบ 95 แรงม้า ถังอุ้มจุ 1 ตันนะครับ หัวเกี่ยวกว้าง 2 เมตร สำหรับรถเกี่ยวข้าวเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ เราก็จะทำการตรวจเช็คให้ทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างลูก roller ระบบเอียงตัว ระบบมอนโลนะครับ ยกตัวเอียงตัวได้ปกตินะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึม ระบบตู้นวดก็จะมีการเช็คพวกการปรับพัดลมปรับตะแกรงนะครับ จะต้องปรับได้นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบสกรูนะครับลำเลียงข้าวนะครับ ต้องไม่ติดขัดนะครับ เกลียวยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็จะต้องเช็คแอร์ให้เย็นนะครับ ไฟรอบคันนะครับ ไฟส่องหน้า ไฟส่องด้านท้าย ไฟเลี้ยว ไฟส่องปลายท่อนะครับ ติดทุกดวง แต่ดังนะครับ ระบบท่อส่งข้าวก็จะมีการเช็คว่าขึ้นได้อัตโนมัติได้นะครับ ลงออโต้กลับมาวางที่ตำแหน่งเดิมได้นะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอัดจระบี เสร็จแล้วก็จะมีการทดสอบเต็มระบบนะครับ จะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ให้กับลูกค้านะครับ ก่อนจัดส่งนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจรถเกี่ยวตู้แอร์ 6 แถวรุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้ที่อู่ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น ISEKI Japan 698 เครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบดีเซล 98 แรงม้า ถังอุ้มข้าวนะครับ ความจุ 1 ตัน หัวเกี่ยวกว้าง 2 เมตร ระบบปล่อยข้าวส่งกำลังด้วยเพลานะครับ ตรวจเช็คพร้อมใช้จัดส่งให้ฟรีนะครับ ทั่วประเทศราคา 390,000 บาทครับการซ่อมบำรุงนะครับ หัวเกี่ยวสามารถกางออกได้แบบนี้เลยนะครับ ทำให้สามารถเข้ามาซ่อมหัวเกี่ยวหรือระบบสายพานได้นะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนที่เริ่มหลวมแล้วนะครับ มันเริ่มโยกได้นะครับ อีกไม่นานมันก็จะแตกนะครับ อันนี้ช่างก็จะเปลี่ยนไปให้ก่อนเลยนะครับ กลับมาดูรถ คันที่กำลังจะเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็ทำการเทสระบบ หยอดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ หยอดราวใบมีด หยอดโซ่ลำเลียงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหัวเกี่ยว ด้านข้างรถ แล้วก็ท้ายรถนะครับ การหยอดน้ำมันก็หยอดประมาณวันละ2ครั้งนะครับ เช้าทีหนึ่งแล้วก็บ่ายๆทีหนึ่งนะครับ ทำให้ยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบระบบตู้นวดนะครับ อันนี้ก็คือตู้นวดจะทำการล่อนเมล็ดข้าวนะครับ แล้วดูด เมล็ดข้าวนะครับ เข้ามาในถังอุ้ม เสร็จแล้วเราก็จะทำการ ดูดข้าวในถังอุ้มนะครับ ออกไปที่ท่อนะครับ เพื่อเป็นการเช็คนะครับว่าระบบสกรูเกลียวต่างๆนะครับ ยังสามารถลำเลียงเมล็ดข้าวได้ดีนะครับ ไม่มีการติด ไม่มีการอั้นที่จุดไหนนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่างนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อู่ไพเลิศจะคอยเอามาลงให้ชมกันบ่อยๆนะครับผม ระบบเกี่ยวข้าวนะครับ โซ่ลำเลียงต่างๆนะครับ ราวใบมีดก็จะทำการเทส ปั้นกัน ตามรอบที่ใช้งานจริงเลยนะครับ ดูว่า ไม่มีการ ขัดการสะดุดของระบบนะครับ ให้มันคล่องๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เกี่ยวท่อเข้ารีบ ใบเกลียวยังดีนะครับ แต่ เฟืองจำปามีรอยรูด นะครับ รอยมันฟรี ถ้าเอาไปเกี่ยวก็ติดนะครับ อันนี้ก็ต้องเอาไปให้ช่างทำรูสปายใหม่นะครับ ให้มันกลับมาสภาพเดิมก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในหัวเก๋งนะครับ ก็จะมีการแปลภาษาไทยให้นะครับ การใช้งานก็ใช้ไม่ยากนะครับ ตอนใช้งานจริงๆจะใช้อยู่แค่ไม่กี่ตัวแค่นั้นนะครับ ส่วนปุ่มที่เห็นเยอะๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเล่น ปรับแต่งอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้ตอนเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกลงมาดูสินค้าด้วยตัวเองนะครับ สามารถ เข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกลงมาดูนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ สามารถวิดีโอดูสินค้าในร้านได้เลยนะครับ หลังจากที่ตรวจเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียม เอาขึ้นรถบรรทุกนะครับ ไปส่งลูกค้าที่บ้านเลยนะครับ อู่ไพเลิศการช่างจำหน่ายอะไหล่รถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบมีด โซ่ลำเลียง นิ้วพลาสติก ใบนวดคอรวง ใบสับฟาง เฟือง สเตอร์ แท็กยางใหม่ แท็กยางเก่าญี่ปุ่น สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะครับ จัดส่งทั่วประเทศ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่างนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อู่ไพเลิศจะคอยเอามาลงให้ชมกันบ่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม อู่ไพเลิศการช่าง สวัสดีครับ